สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยหมดทุกคน ถ้าจะเว้าถึงวัดอรุณทุกคนวัดอรุณก็เป็นวัดที่ว่าโด่งดังที่สุดไปทั่วโลกกันแล้วนะอยู่ที่ประเทศไทยอ่าอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาแม่นบ่ทุกคน เพราะว่าบ่พิมพ์ก็บ่เคยไปเห็นวัดอรุณสักครั้งเลย แต่ว่าเคยเห็นเพียงแค่อยู่ในอ่าโซเชียลมีเดียแล้วก็ทีวีแค่นั้นนะทุกคน แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่บ่พิมพ์หากะฮู้เกี่ยวกับวัดอรุณทุกคน ก็คือการทำความสะอาดพระปราง แล้วก็พระอุโบสถนะทุกคน เออบ่พิมพ์ก็บ่เคยฮู้มาก่อนว่าอยู่ที่เมืองไทยเขาปฏิบัติอ่าเรื่องนี้กันมา ยาวนานกันแล้วหลายร้อยปีกันแล้วนะทุกคน แต่ว่าที่บ่พิมพ์เพิ่งก็รู้ก็คือเขาจะทำกันทุกๆกลางเดือน ทุกๆวันที่ สิบห้า ของทุกเดือนกันเลย นั่นก็คือโครงการเรารักพระปรางทำความสะอาดพระปรางและพระอุโบสถณวัดอรุณ ก็คือว่าจะมีแบบจิตอาสานะทุกคนเนาะบ่พิมพ์ก็หากะฮู้ว่ามีแบบนี้ เพราะว่ามีพี่น้องชาวไทยมาหลาย มาหลายร้อยคนเลยแหละมาทำความสะอาดในแต่ละเดือนนะทุกคน เออ มาทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งคลิปกันเลยว่าคลิปที่ว่าพิมพ์มาตอนมาฟ้ากมันจะมีแบบใดแด่นะ อ่าทุกคนเดี๋ยวเรามาเบิ่งเรื่องของความสวยงามของวัดอรุณกันก่อนว่าจะมีอ่าความสวยงามแบบใดนะแต่ว่า หลายคนก็อาจจะได้ไปเที่ยวชมไปกราบไหว้มาละนะ เริ่มแรกเอาว่าพิมพ์ข้อภาพ ความงามในช่วงตอนคอยค่ำลงแลงนะให้คนได้เบิ่งก่อน ว่า จะสวยงามขนาดใดทุกคนนี้ ความงามนี้บอกเลยว่าเป็นวัดที่ว่ามีเสน่ห์มากๆนะทุกคน แล้วก็ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวลาว ฝรั่ง หลายๆประเทศเลยทั้งยุโรปเอเชียนะทุกคนก็มาต้องได้มาเที่ยวต้องได้มาเบิ่งอ่านี่ทุกคนเชิญทำความสะอาดวัดอรุณ ก็คือมีพี่น้องชาวไทยมาเตรียมอุปกรณ์ไว้เยอะมากนะทุกคน มีทั้งคนหนุ่มคนเฒ่าคนแก่แล้วก็มีทั้งเด็กนะที่ว่ามาช่วยกัน สวยจริงๆนะคุณ รูปปั้นแล้วก็ วัด การสร้างวัดได้สวยงามมากๆ ก็เป็นวัดขนาดใหญ่ใหญ่จริงๆอ่าเพราะว่าผมสังเกตเห็นคลิปหนึ่งที่ว่ามีนักท่องเที่ยวเข้าไปเดินนะทุกคนนักท่องเที่ยวก็เล็กนิดเดียว แต่ว่าวัดนี้ใหญ่ ใหญ่มากๆเลย นี่ เดี๋ยวเราจะได้เริ่มทำความสะอาดกันแล้วทุกคนอ่าอย่าลืมผู้ใดเคยไปทำความสะอาดแล้วก็อย่าลืมบอกว่าพิมพ์ด้วยทุกคนนี่อันนี้เขาบอกว่าวันที่สิบเจ็ดนี้ปกติจะทำความสะอาดทุกๆวันที่สิบห้าของเดือนใช่ไหมทุกคนแต่ว่า เดือนนี้เขาเลื่อนมาเป็นวันที่สิบเจ็ดแม่นบ่ ตามที่พ่อพิมพ์รับรู้มานะทุกคนนี่เริ่มทำความสะอาดกันแล้ว บางคนก็อาจจะอ่าบังเอิญบ่ฮู้แต่ว่าไปเที่ยวแล้วเจอก็สามารถทำความสะอาดช่วยกันได้ <laughs> แต่ว่าหลายคนหลักๆก็คือจะเตรียมเตรียมใจมาแล้วอ่าเตรียมตัวมาแล้วเพื่อจะมาเพื่อทำความสะอาดวัดอรุณช่วยๆกันนะของพี่น้องชาวไทยนี่แสดงถึงความสามัคคีแล้วก็ความฮักแพงและความใจดีของพี่น้องชาวไทยนะที่ว่าได้มาร่วมกันทำความสะอาดอยู่ที่อ่าพระปรางและก็วัดอรุณอุโบสถนะหลายๆจุดบริเวณวัดทำความสะอาดทุกจุดกันเลยทุกคน บางคนก็เอาผ้าเอาผ้าเช็ดตามลวดลายของวัดแล้วก็ตามจุดต่างๆบ่ว่าจะเป็นเสาและเป็นหยังหลายๆบ่อนแหละทุกคนนี้ทุกคนงามงามหลายนะทุกคนเวลาเห็นตอนตอนอ่าพระอาทิตย์จะตกดินนะเป็นแสงสีทองด้านล่างนี้ทุกคนหลายคนก็พากันมาถ่ายรูปเช็คอินถ้าว่าได้มาเห็นมาทุกคนจะมืดกันแล้วณวัดอรุณณวัดอรุณราชวราอาวาสวรารามอ่ากรุงเทพมหานครอ่าก็คือเจ้าอาวาสเพิ่นก็จะเริ่มประกาศน่าจะแม่นแบบประกาศแบบว่าอ่าเริ่มทำความสะอาดจากจุดใดจากจุดนี้ไปหาจุดนี้ประมาณนี้บ่นะแล้วก็จะเตรียมอุปกรณ์มีหยังแด่หลายคนก็จะเตรียมอ่าฟอยล์มะพร้าวนั่นแหละนะไว้ทำความสะอาดว่าฟอยล์มะพร้าวก็เป็นฟอยล์ที่ว่าทำความสะอาดได้สะอาดดีแล้วก็แข็งนะนี่จะเริ่มจากรอบกำแพงบ่ทุกคนแม่นบ่รอบกำแพงของวัดก่อนคนเต็มเลยนะทุกคนความสามัคคีของคนไทยแสดงให้เห็นถึงน้ำใจแล้วก็อ่าภาพนี้ก็อาจจะเห็นไปทั่วโลกกันอีกแล้วนะทุกคนเออนะบ่พิมพ์ก็หาก็ฮู้แท้ๆทุกคนว่าเขาทำแบบนี้ทุกเดือนกันเลยอันนี้ตามบ่พิมพ์ได้ไปเห็นข้อข้อมูลเล็กน้อยนะอยู่ในอ่าโซเชียลมีเดียมาทุกคนรวมทำความสะอาดพื้นลานวัดนะนี่ก็เป็นพื้นของลานวัดอรุณนี่โอ้มีรถดับเพลิงด้วยเนาะทุกคนมันบ่รถดับเพลิงมาฉีดน้ำให้แล้วก็จะใส่น้ำยาทำความสะอาดพื้นบ่แม่นบ่ทุกคนอ๋อรถดับเพลิงนี่น่าจะเป็นรถของเทศบาลว้าวสวยมากๆทุกคนตอนกลางคืนเวลาเปิดแสงสีทองนะทุกคนอ๋อถือว่าแบบทำความสะอาดตั้งแต่เช้าหรือว่าเออบ่แม่นตั้งแต่เช้าเขาจะเริ่มหกโมงเย็นเนาะทุกคนตามที่เห็นมาเริ่มหกโมงเย็นไปถึงมืดกันเลยนี่คนก็ทำความสะอาดประตูวัดแล้วก็เช็ดอ่าบริเวณรอบของอ่าวัดอรุณแล้วก็รอบของอุโบสถนี่ อืม มีเจ้าอาวาสเพิ่นก็มาช่วยฉีดน้ำนะทุกคน คนเยอะมากทุกคน พี่น้องชาวไทยมาร่วมใจกันทำความสะอาดพระปราง วัดพระปรางนะทุกคน โอ้ เด็กน้อยก็มานะ ผู้ใหญ่ ว้าว ก็คือว่าปกติวัดอรุณนี่เขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงทุกคน แต่ว่าถ้าว่าเป็นช่วงที่ว่าวันที่ทำความสะอาดนี่คงจะปิดเร็วใช่ไหม หกโมง เพราะว่าใน ใน อ่า คลิปเขาบอกว่าเขาจะเริ่มหกโมงไป หกโมงแลง หกโมงเย็นนั่นนะทุกคน แต่ว่าบ่าวพิมพ์บ่รู้ว่าเขา เขาปิดวัดประมาณกี่โมงนะ ว้าว สวยมากทุกคน เป็นแสงสีส้มอยู่ด้านหลังของวัดนะ ว้าว เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วทุกคน สวยมากๆทุกคน อืม สวยมาก บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสุขนะทุกคน เวลาได้เห็นคลิปแบบนี้ อ่ะ กับความร่วมไม้ร่วมมือกัน นัดหมายกันมา บางคนก็ตั้งใจมาแต่ไกลก็มีนะนี่ บ่พิมพ์เบิ่งนี่ จากหลายหน่วยงานแล้วก็พี่น้องชาวไทย ช่วยกันทำความสะอาด อ่า ฝรั่ง คันถ้าว่าฝรั่งบ่พิมพ์ว่าคันถ้าว่าฝรั่งหรือต่างชาติเข้ามา มาเห็นแบบนี้นี่ เขาก็คงจะแบบอยากจะลงไปช่วย ไปทำความสะอาดช่วยนะ นี่ บริเวณรอบวัดก็จะทำไปหมดเลย จุดกันเลยเนาะ อ่า ทุกคนเดี๋ยวบ่พิมพ์ก็จะขอถามอีกตึม อ่า คำถามเพราะว่าอยากรู้นะ การทำความสะอาด อ่า วัดอรุณหรือว่าพระปรางนี่แบบเขาทำความสะอาดมาได้กี่ปีแล้วทุกคน ตั้งแต่แบบฮอดปัจจุบันนี้นะ แล้วการทำความสะอาดนี่คืออุปกรณ์นี้น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์พวกที่ว่าเป็นฟอยล์เป็นหยูกวดเป็นพวกนี้นะทุกคน อุปกรณ์ทำความสะอาดนี่แหละ ก็คือแบบทาง ทางภาครัฐมันเตรียมไว้ให้ใช่ไหมทุกคน หรือว่าทางวัด หรือว่าพี่น้องชาวไทยเตรียมมาเองนะ คอมเมนต์บอกว่าพิมพ์ได้ทุกคนเพื่อจะได้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าว่าพิมพ์จะทำคลิปนี้อาจจะทำหลายคลิปอยู่ทุกคน เพราะว่าเห็นแล้วเป็นคลิปที่ว่าน่าสนใจหลาย <laughs> นี่ ทำกันจนถึงมืดกันเลยนะ ทุกคนก็เบิ่งมีความสุขมากๆเลยทุกคน ท่อน้ำสายน้ำซีดที่ว่าเอามาล้างนั่นก็เป็นสายรถดับเพลิงใช่ไหมทุกคน เพราะเป็นสายขนาดใหญ่เลยนี้สวยงามมากทุกคน วัดอรุณเวลามีเรือแล่นผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา ว้าวเรือก็สวยมากทุกคน สวยจริงๆมุมนี้นี่มันเขาถ่ายจาก <laughs> จากอีกฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาแม่นบ่ เป็นภาพที่ว่างามหลายนะ อืม นี่แหละทุกคนเห็นแล้วก็แบบอยากจะไปเที่ยวสักครั้งนะ มา มากันต่อทุกคน มีคุณป้าด้วย โอ้โห แล้วก็มีคล้ายๆกับ อันนี้เขาเรียกว่าจิตอาสาได้บ่ทุกคน หรือว่าเป็นอันพี่น้องชาวไทยทั้งหมดเลย จิตอาสากับแบบเดียวกัน <laughs> ใช่ไหม จิตอาสากับพี่น้องชาวไทยก็มาแบบเดียวกัน ประมาณนั้น ตามที่ว่าพิมเข้าใจ ว้าว สวยมากๆทุกคน งามมาก นี่แหละว่าพิมพ์ว่าคลิปนี้แบบนี้ถ้าว่าคนทั่วโลกได้เห็น เขาอยากมาแน่นอนทุกคน เป็นช่วงเวลาที่อากาศกำลังดีเลยใช่ไหม อยู่กรุงเทพบ่พิมพ์บ่แน่ใจนะ แต่ว่าอยู่บ้านของบ่พิมพ์กันถ้าว่าอากาศช่วงปลายเดือน เอ่อ ช่วงกลางเดือนนี่ก็จะอากาศเย็น อากาศหนาวกันแล้ว ถ้าว่าชาวต่างชาติมาเห็นก็อาจจะได้มา มา มาทำความสะอาด อ่า เป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องชาวไทยในการทำความสะอาดวัดอรุณนั่นเองนะ นี่แหละทุกคน อย่างไล่เรื่องแห่งที่ว่าบ่พิมพ์อยากจะทำคลิปนะ แล้วก็ถ้าว่าผู้ใดมีคลิปดีๆก็บอกว่าพิมพ์กันได้ อันนี้ก็เป็นอีกตึมเสน่ห์หนึ่ง เป็นอีกตึมสิ่งหนึ่งที่ว่าพิมพ์ก็หากะไปเจอหากะฮู้มาแท้ๆว่าอยู่ที่วัดอรุณมีการทำความสะอาดแบบนี้ทุกเดือนนะ ขอบคุณทุกคนหลายๆที่ว่าอยู่กับบ่พิมพ์ทุกคน ขอบคุณจริงๆที่ว่าอยู่กับบ่พิมพ์จนจบ และก็ขอบคุณทุกการกด อ่า ติดตามนะ ให้กำลังใจบ่พิมพ์มาตลอดทุกคน แล้วเจอกันคลิปต่อไปด้วยขอบคุณหลายๆ